กระเป๋าสตางค์ใบสั้นหนังพีูรุ่นแม่นางกวักพุทธคุณของแม่นางกวักจะเสริมในเรื่องของการเงินโชคลาภและสเสน่ห์เมตตาเปลี่ยนให้คนชังกลับมาลักเสริมในเรื่องของการงานเลื่อนขั้นเงินเดือนค้าขายดีมีคนรักคนเมตตาลงยันพลังตัวเลขชุด4 2896395ยันพลังตัวเลข16ตัวยันคาถาซึ่งพุทธคุณทั้งหมดนี้จะเสริมในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภค้าขายสเสน่ห์เมตตา อายุการใช้งาน5ปีพุทธคุณด้านในใช้วิธีการปั๊มจมลงทองนอกเหนือจากพุทธคุณความเป็นมงคลด้านในยังมีเครื่องหมายอินฟินิตี้เครื่องหมายดึงดูดเงินเข้ากร,ระเป๋าสะตางค์อย่างไม่มีที่สิ้นสุดโลโก้สามเหลี่ยมพีระมิดแห่งความมังคัง,งดวงตาราดวงตาแห่งเทพเจ้าที่มองหาโอกาสช่องทางในเรื่องของการเงินการงานหางซิปยิงเรเซอร์ชุดคู่เลขมหามงคลแห่งโชคลาภและสัญลักษณ์เครื่องรางดึงดูดเงินเข้ากร,ระเป๋าสะตางค์อย่างไม่มีที่สิ้นสุด กระป๋าสตางค์ทุกใบออกแบบตามศาสตร์ของจุย้ยผ่านพิธีปลุกเสกเสริมในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภและสเสน่ห์เมตตาช่องเส่นบัตรจํานวน8ช่องถูกต้องตามหลักของจุย้ยลูกค้าทุกท่านที่รับกระป๋าสตางค์ของเราไปจะได้เคล็ดลับเปลี่ยนดวงทางด้านการเงิน และหลังจากนั้นก็จะมีเคล็ดลับเสริมการเงินและโชคลาภตามศาสตร์ญี่ปุ่นส่งให้ซึ่งเคล็ดลับนี้เหมาะสําหรับลูกค้าที่มีปัญหาในเรื่องของพื้นดวงอาจจะมีบางจังหวะที่ชีวิตมีปัญหาในเรื่องของการงานการเงินหรือในช่วงที่ดวงตกเคล็ดลับเสริมการเงินและโชคลาภตามศาสตร์ญี่ปุ่นก็เป็นคลิปที่สามารถช่วยในเรื่องของการเงินและการงานโชคลาภได้ดีมากๆสนใจบูชากระเป๋าสตางค์ด้วยวิธีการโอนเงินหรือเก็บเงินปลายทางแจ้งได้ค่ะราคาใบละ829บาทฟรีค่าจัดส่งชั่วประเทศ